สวัสดีเช้ามื้อใหม่ค่ะมื้อนี้คุณป้าก็ นี่ตี 5กว่าเลยค่ะตี 5สิครึ่งแล้ว เบิ่งอากาศแล้วค่ะสว่างสว่างเนาะ อันตี 5เนี่ย ท้องฟ้าเนี่ยใสเลยเด้อค่ะเห็นสว่างเบิดเบิ่งแหน่ บ่แม่น6โมงเลยค่ะตี 5ยังบ่ทันได้ครึ่งอยู่ค่ะคุณป้าก็ ต้มน้ำร้อนนะคะก่อไฟต้มน้ำใส่หม้อแล้วก็ปรุงค่ะ ปรุงเครื่องปรุงบ่มีหยังหลายค่ะก็จะมีซีอิ๊วดำหวานแล้วก็ น้ำซุปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะค่ะแบบเข้มข้นนี่ล่ะค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็สิมีน้ำซุปฟ้าใสอีกนะคะเนาะอย่างละทัพพีนะคะ เนี่ยค่ะ เฮาก็อันวัดเอาในสายตาแล้วก็ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อเวลาอันปรุงเนี่ย เพราะว่าเฮาบ่รู้ว่ามันอันสิเค็มสิหวานจั่งใดเนาะแล้วก็สิมีอันน้ำกระเทียมดองเด้อค่ะเด้อใส่เพราะว่า อันนี้คุณป้าบ่ได้ใส่น้ำตาลค่ะสูตรของคุณป้านี่บ่มีน้ำตาลแล้วก็บ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อค่ะเพราะว่าเราใส่พวกผงปรุงรสอยู่แล้วเนาะเราก็สิบ่ใส่น้ำตาลอีกนะคะแล้วก็สิบ่ใส่ผงชูรสเพราะว่าคุณป้าเป็นคนบ่ค่อยมักกินผงชูรสเท่าใดเนาะ ก็คือดูแลสุขภาพเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นผง ปรุงรสนะคะของตาฟ้าใสเนาะอันนี้ก็บ่ได้โฆษณาให้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าคุณป้าอยากให้รู้ <laughs> นี่ค่ะก็ปรุงน้ำเดือดแล้วเขาก็ปรุงจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่เกลือนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่า มันสิบ่ได้เปลืองหั้นนะเพราะว่าเกลือนี่เฮ็ดให้เค็มนำอยู่แล้วเนาะก็สิบ่ได้เปลืองเครื่องปรุงเราแหน่หั้นนะ แต่ว่าอย่าสิใส่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมมันสิเค็ม หม้อนี่เป็นหม้อเบอร์32เด้อค่ะ คุณป้าเฮ็ดหม้อนี่ก็ได้อยู่ประมาณ400กว่าบาทเด้อค่ะเด้อ400กว่าบาทเกือบ500นะเบิดนี่นะขายเบิดนี่นะ ก็ถัวเฉลี่ยแล้วนี่ลงทุนอยู่ประมาณ รวมนั้นรวมนี้เลยประมาณ200กว่าบาทเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็สิมีโครงไก่ก็โครงไก่ก็ตัวเดียวเนาะก็20บาท ลูกชิ้นก็20กว่าบาทประมาณ27 28เนาะครึ่งโลเนาะ แล้วก็เลือดไก่ก็ก้อนเดียวอะนะ แล้วก็อิหยังอีกค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นโครงไก่ เลือด ก็แค่นั้นค่ะบ่ได้ใส่อิหยังอีกเนาะก็มีเส้นแค่นั้นหนึ่งนะคะเนาะท่านผู้ชม ก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทหนึ่งเนาะอัน อุปกรณ์อะนะคะเนาะอันนี้เป็นหม้อข้าวต้มค่ะคุณป้าก็ปรุง หม้อข้าวต้มนี่ต้มด้วยน้ำกระดูกด้วยค่ะน้ำกระดูกหมูนะ แล้วก็ข้าวนี่ก็โลนึง22บาทก็เฮ็ดประมาณโลนึงอะค่ะ หม้อก็เบอร์32คือกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำอย่าสุใส่เต็มเด้อ น้ำก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่อันรสฟ้าใสนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ หม้อที่3นี่เป็นหม้อต้มกระดูกเป็นน้ำซุปแล้วค่ะเป็นการ เอาไว้ปรุงค่ะปรุง แล้วก็เอาไว้เฮ็ดอันน้ำซุปของเส้นข้าวต้มข้าวเปียกนะคะเส้นข้าวเปียกนะคะที่เป็นเส้นขาวๆอะเนาะ อันนี้คือน้ำซุปของเขาค่ะแล้วก็ บางเทื่อข้าวมันข้น มันแข็งหลายเราก็เอาน้ำผสมไปนำเวลาขายนะคะเนาะ ก็เลยมีอยู่3หม้อเลยค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้คุณป้าบ่ได้เฮ็ดผัดเส้น ก็เลย ก็เป็นเส้นที่เกี่ยวกับต้มอย่างเดียวนะคะเป็นน้ำซุปเนาะ ก็ ง่ายๆค่ะเนี่ย ก็ปรุงด้วยรสดีค่ะอันนี้ปรุงด้วยรสดีกับเกลือแค่นั้นค่ะบ่ต้องใส่หยังหลาย <coughs> สะดวกสบายค่ะเนี่ยค่ะเพราะคุณป้าปรุงเดือดแล้วนะคุณป้าก็สิใส่เลือดนะคะเนาะ ใส่กระดูกไก่ก่อนค่ะนี่กระดูกไก่ที่คั่วไว้ยามมื้อแลงนะคะนะ คุณป้าไปผัดก่อนนะคะกระดูกไก่สับให้เล็กๆเนี่ยแหละค่ะไปผัดค่ะผัดเฮาตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีเด้อค่ะเด้อตำให้ละเอียดแล้วก็มาผัดค่ะ เอาอันกระดูกไก่ลงไปผัดก่อนผัดให้แห้งเลยค่ะท่านผู้ชม คันแห้งแล้วคุณป้าก็เอามา นี่ค่ะก็ใส่ตู้ไว้ก็มาปรุงยามมื้อเช้านี่ล่ะแล้วก็เลือดก็เฮาก็ล้างน้ำก่อนแล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ นั่นเด้เทจนกระเด็นสิใส่เจ้าของเงิดหลาย <laughs> นี่ค่ะก็ปรุงไว้เลยค่ะปรุงอันนั้นใส่นั่นใส่นี่นะคะเนาะก็ มันเดี๋ยวสักพักมันก็เดือดเดือดเร็วอยู่เนี่ยใส่ลูกชิ้นลงไปนำค่ะลูกชิ้น คุณป้าใส่ประมาณครึ่งโลค่ะ คือทุกอย่างนี่เฮาก็กะ <coughs> กะเอาเล็งเอานะคะเนาะเพราะว่าหม้อคุณป้าบ่ได้หม้อใหญ่นะคะเบอร์32ก็บ่ต้องใส่หยังหลายปานนั้น เฮาก็กะแล้วก็ซิมเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าคุณป้าเนี่ยก็บ่ค่อยซิมดอกว่า ซิมด้วยสายตาเพราะว่าเฮ็ดดู๋ <laughs> มื้อนี้ก็สิใส่เส้นลงไปเด้อค่ะ เส้นนี่เป็นเส้นแห้งนะคะ บางคนก็ทางนี้เขาจะสิเอิ้นเส้นร่อนนะคะเนาะเส้นร่อน เป็นเส้นแห้งนะคะ ก็สิบ่ได้ล้างน้ำนะคะเนาะเพราะว่าคันล้างน้ำมันสิเปื่อยค่ะ อันนี้สูตรคนเก่าคนแก่เพิ่นบอกมา บางคนอาจสิมองว่าเอ้าคือจั่งบ่ล้างเส้นก่อน <laughs> อันนี้เขาเจ้าก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ มันอยู่ในถุงสะอาดซีลสะอาดอย่างดีเลยค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลยจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะเพราะว่ารอให้มันเดือดเนาะ ส่วนข้าวหม้อข้าวต้มนี่เมื่อน้ำเดือดปรุงเรียบร้อยแล้วคุณป้าก็เอาข้าวเนี่ยที่ไปล้าง3น้ำแล้วคุณป้าก็มาเทใส่ค่ะเทใส่หม้อจั่งซี้ล่ะค่ะ เทใส่หม้อล้างให้เบิดเลยค่ะทุกเม็ดเอาให้เบิดเลยค่ะ ล้างก้นกะละมังอย่างดีเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดเสร็จแล้วก็เราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยรอให้มันเดือดค่ะ
ได้ประมาณ10 นาทีว่าทันเปื่อยแหม
คุณป้าก็ไปเฮ็ดงานอื่นก็คือหั่นหอมค่ะเบิ่งดูค่ะเตรียมของเบิ่งแหน่มื้อลูกค้ามาแต่เช้าว่า
มื้อนี้นั่นจ้าหน่อยหนึ่ง
ข้าวต้มเสร็จแล้วไปเพิ่นว่าหาแต่ลงเมื่อกี้นี่เนาะ
อ๋อเป็นคนป่วยว่าติ
จั่งแม่นเพิ่นมาแต่เช้าตี 5:30เพราะเพิ่นไปตลาดอะนะ
กินแต่แกงเส้นหลายก็เบื่อเนาะ
แล้วเพิ่นก็สิแวะมาซื้อข้าวต้มนำเพราะว่าอันเพิ่นมีคนป่วยว่าซั้นต้องเฮ็ดต้องกินข้าวต้มซุมื้อ
บ่ทันแล้วข้าวต้มบ่ทัน
คุณป้าก็บ่ทันนั่นล่ะค่ะเพราะว่า
เออ
เบิ่งแหน่ตี 5:30อันนั้นมาแล้วนี่เด็กน้อยสิไปโรงเรียน มาซื้อข้าวต้มซื้ออันแกงเส้นนะคะ
ได้บ่จ้ะ
เพราะว่าโรงเรียนอยู่ไกลค่ะเด็กน้อยขาประจำมาทุกเช้าค่ะ
โอ้รอกันเด้อว่าซั่น นั่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ยแต่ว่าคุณป้าน่ะซื้อของจนเบิดเงินทอนก็บ่มีค่ะท่านผู้ชมเอ้ยเจ้าแรกประเดิมก็
ก็สิจั่งซั้นล่ะ
บ่มีเงินทอนให้เขาค่ะเงิดหลาย คือว่ามันมีแต่เหรียญนั่นนะคันจั่งเอาเนี่ยค่ะถุงหนึ่ง10บาทอันนี้คุณป้าขายนะบ่ได้ขายแพงเดะค่ะท่านผู้ชม แล้วลองคิดเบิ่งว่าอั่น เงิน100แม่นบ่ล่ะค่ะเอาอันซื้อของ10บาท แล้วสิให้คุณป้าทอนตั้ง90บาทคุณป้าสิเอาไส เออคุณป้าก็ลำบากใจเดะค่ะเนาะเพราะว่ามีแต่เหรียญสินับให้จั่งใด
แบงค์ร้อยอีกแล้ว <laughs> ยายบ่ได้มีทอนน่ะมันมีแต่เหรียญนะลูกเอ้าจั่งค่อยมาให้ยายเด้อ
แต่ว่าเขาก็เอา 20บาทอยู่ดอกค่ะ 2ถุงอยู่ แต่ว่าคุณป้าบ่มีเงินทอนคือเก่าล่ะค่ะ 80 บาทเงิดแรงเดะ
20 บาท
<laughs> โอ๊ยสินับเหรียญให้ก็เสียดายค่ะเหรียญบาทก็คือสิบ่ไหว80บาทเนาะ เลยบอกว่าอั่นจั่งค่อยเอามาให้แม่เด้อบักหล้า พอลูกค้าไปคุณป้าก็สิเช็ดโต๊ะเรื่องเช็ดโต๊ะโอ๊ยเช็ดได้เช็ดดีคุณป้านี่มักเช็ดค่ะ เช็ดอยู่หั้นล่ะค่ะ <laughs> มักเช็ดค่ะเช็ดไปเช็ดมา คือว่าบ้านเราอยู่ติดถนนเนาะมันก็สิมีขี้ฝุ่นนั่นน่ะ คุณป้าก็ย้านตั่วก็เลยอั่น เช็ดอยู่หั้นล่ะค่ะ อะ ฝั่งตรงข้ามมาแล้วอะมาซื้อนางก็สิเปิดหม้อทันทีเลย นางมานางสิเปิดหม้อเบิ่งทันทีเลยคนนี้ <laughs> เสร็จแล้วนางก็สิว่าเอ๊ะเอาจัก20บาทแหน่เพิ่นว่า แล้วนางก็สิปรุงเองคือกันค่ะเพราะว่านางน่ะเป็นคนมักกระเทียมเจียวหอมซอยโอ๊ยมักขนาดค่ะ เอาถั่วงอกค่ะเอาหลายๆเอาตามสบายค่ะคุณป้าว่าเอาโลดเอาโลดมึงสิเอาส่ำใดก็เอาไปเลย
เอาต้มไหม
สรุปว่าก็แบงค์ร้อยอีกคุณป้าก็บ่มีเงินทอนเขาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้ว่ามีเงินจักบาทมาสองคนน่ะลูกจังแบบว่า
โอ๊ยประเดิมบ่ดีเลยมื้อนี้สองคนแล้วคุณป้าก็บ่มีเงินทอนเขาอีกแล้วค่ะงึดหลายเดะบัดเวลามีบัดบ่อั่นเอาแบงค์ร้อยมาซื้อเดะบัดเวลาคุณป้าบ่มีเอาแต่แบงค์ร้อยมาซื้อสิเอาเงินไสทอนขายของก็จักแม่นเป็นตารวยอยู่แล้ว <laughs> ขายของได้400ก็ไปซื้อของ400อยู่ค่ะท่านผู้ชม <laughs>
อืม
มันบ่ว่าสิได้ซื้อง่ายๆในคนเฮานี่เนาะก็ลำบากเด้อ ลำบากแรงเด้อท่านผู้ชมขายของก็ได้แต่ว่าขายเบิดบ่ก็ขายเบิดอยู่ค่ะท่านผู้ชม อันอย่างน้อยก็เหลือแค่ถุงเดียว2ถุงจั่งซี้นะคะ ในบ้านก็กินอยู่แล้วนะอ้ายพี่สะใภ้หลานก็กินอยู่แล้วคือบ่ก็ไปให้หมาให้ หมูอยู่นาพู้นค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องห่วงของกินคุณป้าเนี่ยแต่ว่ามันก็บ่ค่อยเหลือดอกค่ะเพราะว่าคุณป้าบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ เอาเฮ็ดพอดี2-3ชั่วโมงก็จบก็เลิกนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็มาให้เบิ่งอีกนะคะเด้ออันว่า เฮ็ดจั่งใดแต่ละมื้อของคุณป้าก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะตื่นเช้ามาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดข้าวเปียกเส้นนำหั้นนะคลิปนี้คุณป้าก็ขอลาไปก่อนนะค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ